เรามาต่อกันจาก part ที่แล้วแล้วกันนะครับ คือที่จะบอกว่าแบ่งเป็นสอง part เพราะว่าเรือมันเยอะมากนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปต่อจาก part ที่แล้วกัน น้องเอลดรีด ใช้แต้ม พี วี พี สองหมื่น นะครับ เหมือนคล้ายๆกับ พวกแลกแต้มบทย่อยเรือนะ เพราะว่าต้องรอน้องวนมานะ ถ้าอยากจะได้น้อง อ่ะ skill น้องก็คือเมื่อน้องได้รับ damage เนี่ย มันมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ กองเรือแถวหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยหลบหลีกการโจมตีทั้งหมดเป็นเวลา สิบ วิ cooldown ยี่สิบ วินะครับ ประมาณนี้นะ ไปไวๆนะครับ คลิปมันจะได้ไม่นานเพราะเรือค่อนข้างเยอะนะครับ part นี้ ลำที่สองใครนะ อัลบาคอร์นะครับ เรือดำน้ำของ Eagle Union Eagle นะครับ อ่ะ เมื่อกดเรียกเรือดำน้ำออกมาเนี่ย ตอนแรกเรือดำน้ำอ่ะมันจะอยู่ใต้ผิวน้ำใช่ไหมอ่า แล้วมันจะมีค่าออกซิเจน ถ้าค่าออกซิเจนหมดเนี่ย มันจะขึ้นผิวน้ำแล้วครับ อ่า แล้วก็ skill น้องเนี่ย เมื่อขึ้นผิวน้ำนะครับ จะปล่อยตอร์ปิโดชุดพิเศษ damage ตาม skill level นะครับ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติด burn แล้วก็ damage burn เนี่ย base มาจากค่าตอร์ปิโดเลยนะครับ โอเค ก็ยิ่งค่าตอร์ปิโดเยอะ damage จากการ burn เนี่ยก็ยิ่งแรงนะ แล้วก็ Inside Damage due to Destroyer Light Cruiser and Aircraft Carrier ก็คือเรือดำน้ำลำเนี้ยมันจะตีเรือพิฆาต เรือลาดตระเวนเบา แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แรงขึ้น สิบ เปอร์ แล้วก็ skill แอล เอ คล้ายๆพวก ก็ของพวกเรือแถวหน้าทั่วไปนะครับ ที่เขามีแต่ว่าพวกเรือดำน้ำเนี่ยมันจะเป็นตอร์ปิโดแทน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับบาคอ ลำต่อมาเสาดาโกต้า Battleship ของ Eagle Union ไปดู skill เลยนะครับ โอเค มาดู skill น้องดีกว่า มา สิบห้า วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้ แล้วก็หลังจากนั้นทุกๆ ยี่สิบห้า วินาที จะทำการดูดซับความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากกองเรือหลักของเราเป็นเวลา สิบ วิ ดูดซับก็คือ ลดความเสียหายนะครับ ที่กองเรือ ที่กองเรือ เอ่อ กองเรือหลักหรือ main fleet เราเนี่ย กองเรือข้างหลังเราเนี่ยได้รับไป ห้าสิบ เปอร์เลย แต่ว่าไอ้ ห้าสิบ นั้นน่ะ มันจะมาลงตัวที่ตัวเซาท์ดาโกต้าแทนนะครับ แล้วก็หลังจากหมด สิบ วิตรงเนี้ย มันจะ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ดูดซับมาทั้งหมดในช่วงที่ไอ้ skill เนี่ยมัน activate อยู่นะ สิบ วิเนี่ย มันก็จะ heal คืนมา ห้าสิบ เปอร์ แล้วก็ จะได้ damage Firepower มาเป็นเวลา ไม่ได้เป็นเวลาหรอก มันเป็นจำนวน สิบ เปอร์ stack ได้ สาม ครั้งนะครับ ก็ดีนะ ผมมองว่ามันเป็น skill ที่เก่งนะเว้ย skill เนี่ย คือเซาท์ดาโกต้าต้องบอกก่อนว่าก็เป็นเรือที่เก่าเหมือนกันนะครับลำหนึ่งในเกมนี้นะ ถ้าได้ จริงๆกว่าจะ พี พี แล้วได้มา สองหมื่น แต้มมันก็ มันก็สักพักนะครับ น่าจะอยู่ประมาณแบบเจ็ด แบบแปดกันแล้วนะสำหรับผู้เล่น แต่ถ้าแต่ถ้าขยันลงอ่ะ มันแป๊บเดียวแหละ เพราะ พี พี มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วมันก็มีแต้มมีนู่นมีนี่เสริมให้ตลอดนะ คิดว่าแบบถ้ามันตั้งใจลงจริงๆผมว่าเดือนเดียวก็น่าจะได้นะครับสำหรับผู้เล่น King George นะครับ เรือ battleship ของอังกฤษ ผมมองว่าน้องเก่งนะเว้ย ผมมองว่าน้องเก่งค่อนข้างเก่งดีไซน์สวยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็สองหมื่นแต้ม พี พี นะครับ น้องอยู่ในนั้นแล้วนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยไปดู skill ทุกๆ ยี่สิบ วิมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป แล้วเมื่อใส่ปืนเอ่อตัว สี่ลำกล้อง สามห้าหก มิลลิเมตร main gun เข้าไป มันก็จะลดเวลาการยิง ของ First Salvo ใช่ไหมเนี่ย First Salvo Load Time เจ็ดสิบห้า เปอร์ มันจะลด มันจะลดแค่การยิงครั้งแรกนะครับ ไป เจ็ดสิบห้า เปอร์ แล้วก็ Inside Main Gun Crit Rate ยี่สิบ เปอร์ ก็คือเพิ่มโอกาสการติดคีย์ให้กับปืนหลัก ยี่สิบ เปอร์ แล้วก็ลดค่าการกระจายไป สอง หน่วย แล้วก็เสริมความแรงให้กับ barrage มันเก่งนะเว้ย ผมว่ามันเก่ง ส่วนไอ้สไอ้สี่ลำกล้อง สามห้าหก เนี่ย ถามว่าหน้าตาเป็นไง นี่นะ หน้าตาเป็นงี้ มันมันมีถึงขั้นทองแล้วนะครับ ไอ้ปืนเนี้ย ซึ่งไอ้ปืนขั้นทองผมมันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าได้มาน้องมาใช้แล้วเนี่ยก็สี อะไรก็ได้ ขอให้เป็นปืนเนี้ยนะครับ ขอให้มันเป็นปืนเนี้ย น้องก็จะเก่ง skill สอง เพิ่ม damage ที่เรือลำนี้ทำต่อซากุระ Empire เยอรมัน เออซากุระ Empire Iron Blood แล้วก็ซาร์ดิเนีย Empire and Silent Ship สิบเปอร์ skill นี้ผมมองว่าเก่งนะเว้ย เพราะว่าเรือใน map ส่วนใหญ่มันก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ น้องก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีเลย เพราะว่ายิงเรือญี่ปุ่นแรงเนี่ยเจ๋งมาก และยิ่งยิงเรือ เออยิงเรือเยอรมันแรง ยิงเรืออิตาลีแรงเนี่ย พอไปวิ่งในอีเวนต์เนี่ย ในอีเวนต์ของพวกชาตินั้นๆน่ะ ในอีเวนต์ญี่ปุ่น อีเวนต์เยอรมัน อีเวนต์อิตาลีเนี่ย น้องเก่งนะครับ แล้วน้องก็ยังมี skill ไอ Siren Ship ไอเนี่ย ไอ skill ยิงไซเรนอีกนะเว้ย มันอยู่ในอันเดียวกันนะสิบเปอร์ วิเอ่อวงในการใช้ค่อนข้างกว้างนะครับ King George เป็นเรือที่พาคุณฟาร์มได้สบายมากถ้าคุณได้มานะ แล้วก็เมื่อเมื่อ fleet ที่คุณเอ่อเมื่อ fleet ที่ King George ยืนอยู่ มี Royal Navy มากกว่าสามลำ จะเพิ่มค่าอะไรเนี่ย Firepower reload หลบหลีก กับตัวต้ากัสยาน ยี่สิบเปอร์ไม่โอ้ย ลุงเคยลองคิดดูถ้าคุณจัดกองเรือ Royal ล้วนนะเว้ย แล้วคุณใส่ Queen Elizabeth มาด้วย แล้วมี King George อยู่ในนั้น ถ้ากับ King George จะได้ stat ตรงนี้ไปเว้ยสามสิบห้าเปอร์ มันเก่งนะครับ มันเก่งและเรือที่จะเอามาติด combo มันหาง่ายมากครับ Queen Elizabeth เป็นเรือที่หาง่ายมาก เรืออังกฤษทำยังไงให้เกินสี่ลำในกองโอ้สบายนะครับสี่ลำนี่คือรวมน้องด้วยแล้วนะ สบายครับ เล่นอังกฤษเนี่ย ถ้าได้คิงจอร์จไปสบายมากนะครับ เก่งเก่งคิงจอร์จไปเลยที่เก่งนะครับ โอเค skill น้องยาวหน่อยนะ พูดเยอะหน่อย ไปไปถึงพูดถึงเรือ drop ลำแรกกันดีกว่านะครับ อาคากิ ขวัญใจมหาชนตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันนะครับ น้องเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของ ญี่ปุ่น เก่งนะครับ และเก่งด้วย เป็นเรือที่หาง่ายและเก่งด้วยนะครับ ไปดู skill เมื่อเริ่มการ battle นะครับ จะลดค่าเวลาการ reload ของ Air Strike ครั้งแรกไป ห้าสิบ เปอร์ แค่ skill มันก็ broke แล้วครับ แค่ skill เนี้ยมันก็ broken แล้วเว้ยทุกคน skill แรกมันก็เก่งแล้วอะ ไปคนเดียวน้องก็เก่งนะเว้ย Efficiency มัน ร้อยยี่สิบห้า สามอย่างอะ damage มันค่อนข้าง balance นะครับ ดู skill สอง ถ้าไปกับคากะเนี่ย จะเพิ่มค่า Aviation ของตัวเอง สามสิบห้า เปอร์ ถ้าไปคู่กันนี่โคตรแรงเลยนะ สามสิบห้า เปอร์ของเรือบรรทุกเครื่องบินระดับ SSR นี่มัน มันแรงนะครับ มันแรงมากนะครับผม คากะนี่เป็นอะไรได้บ้าง เป็นคากะแบบว่า drop ในด่านก็ได้ คากะที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือจะเป็นคากะ battleship ก็ได้นะครับ text skill เขียนไว้ชัดเจน สำหรับน้องอาคากิไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ น้องเป็นเรือเก่า gameplay ค่อนข้างจะ simple แต่เก่งนะครับ ไปลำต่อไป คากะ เหมือนกันทุกอย่างกับอาคากิเลยนะครับ skill เหมือนอาคากิทุกอย่างแค่ตัวของคากะเนี่ย Efficiency จะไม่เหมือนกับอาคากินะครับ Efficiency คากะ fighter ร้อยสิบ dive bomber ร้อยสิบ แต่ตอร์ปิโดนี่ร้อยห้าสิบนะ โดยคือคากะจะตอร์ปิโดแรงกว่าอาคากินะครับ ส่วนอาคากิเขาก็จะต่อต้านอากาศยานดีกว่า แล้วก็ตัว dive bomber จะแรงกว่า มี skill อะไรให้พูด ไม่ต้องพูดนะครับ ส่วน skill ของคากะไม่ต้องพูดนะครับ skill เหมือนอาคากิเป๊ะนะครับ เหมือนกันครับ เก่งมาก น้องเป็นเรือที่เก่งมาก ใช้คนเดียวก็เก่ง นะครับ ใช้คู่ก็เก่ง อ่ะ พูดถึง เดี๋ยวไปพูดถึง skill สองก่อน คือ skill สองของคากะเนี่ย เขาจะต้องไปกับอาคากิใช่ไหมแต่อาคากิในที่นี้มันมี สาม ตัวนะครับในเกมนะปัจจุบัน มีอาคากิร่างหลัก ก็คือตัวตะกี้ แล้วก็อาคากิจังที่เป็นเรือ little แล้วก็อาคากิวิลส์ที่เป็นเรือไอดอลนะครับ สามลำเนี้ยอาคากิสามลำเนี้ยขอแค่คากะไปกับใครก็ได้ในสามลำนี้ครับ skill สองจะติดทันที โอเค มันจะไม่ค่อยเหมือนกับอาคากิหน่อยนะ เพราะว่าอาคากิเขามีแรงยะเออร่างร่างแยกเยอะนะครับ ไปลำต่อไป ยูดจิ ไอ เรือ Destroyer ของญี่ปุ่น เรือที่ drop ในด่านซะส่วนใหญ่นะครับ ช่วงแรกๆจนถึง ไม่ต้องไม่ต้องช่วงแรกๆหรอก คิดว่าส่วนใหญ่เลยแหละ ส่วนใหญ่เป็นเป็นเรือญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ เรือที่ drop ในด่านเนี่ย ปัจจุบันน้อง Retrofit ได้ครับ แต่ของ Retrofit น่าจะยังหาไม่ได้นะครับ ถ้าผ่านช่วงอีเวนต์นั้นมาต้องต้องรอของน้องเขากลับมาก่อนนะ skill น้องตอนแรกเนี่ยจะมีแค่สอง skill นะครับ ก็คือมี Nightmare of Solomon กับ เอ โอ เอ ส่วนที่เพิ่มมาก็คือจะเป็น skill นี้ แล้วก็ Nightmare of Solomon เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ เราจะพูดถึงแค่ Nightmare of Solomon อย่างเดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่ น่าจะยังไม่ได้ Retrofit เนาะเราผมจะพูดให้เห็นความเก่ง on paper ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อน้องยิงปืนหลักมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มค่า firepower ค่าตอร์ปิโด ค่า reload ค่าหลบหลีก สี่สิบ เปอร์เป็นเวลา แปด วิ gameplay ของยูไดจิจะคล้ายๆลัฟฟี่นะครับ แต่ว่าแค่จะ stat ดีกว่าในช่วงที่ลัฟฟี่ยังไม่ได้ retrofit นะ แต่พอลัฟฟี่ retrofit มาเนี่ยมันจะเก่ง มัน stat มันจะดีกว่ายูไดจิไปนิดนึงนะครับเพราะน้องเป็นเรืออเมริกานะลัฟฟี่อ่ะ ถ้าถามว่ายูไดจิเก่งไหมก็ใน มันเก่งนะครับ ไอ้เก่งอะมันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นนะคุณมีเรืออะไรที่ใช้ได้ดีกว่ายูไดจิในในฐานะ Destroyer สายยิงหรือเปล่า เพราะจริงๆยูไดจิเนี่ยไอ้เพิ่ม firepower ให้ตัวเอง สี่สิบ เปอร์เนี่ย มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะ แต่ด้วยความที่ stat น้องอ่ะมันน้อยนะครับ stat น้องค่อนข้างน้อยค่า firepower อ่ะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ มันก็เลยจะไปเทียบกับพวกลัฟฟี่ไม่ได้ เพราะลัฟฟี่เนี่ยมันเป็นเรือ Eagle Union นะครับ พวกค่า reload ค่า firepower efficiency อะไรพวกเนี้ยเออลัฟฟี่มันจะเยอะกว่ายูไดจินะฮะ ยูไดจิเนี่ยมันด้วยความที่ว่าพอเป็นเรือญี่ปุ่นเนี่ยตอร์ปิโดมันตอร์ปิโดมันแรงนะครับตอร์ปิโดมันแรงมาก มันก็เลยหวังพึ่ง firepower ไม่ค่อยได้นะฮะ มัน อย่างว่าครับเรือญี่ปุ่นอ่ะมันเน้นตอร์ปิโดอยู่แล้วนะครับเรือพวกเรือพิฆาตนะฮะ ก็ไปตัดสินใจปรับใช้กันเอาแล้วครับว่าในกองเรือแหละเรามีใครนะครับ ถ้าเรายังขาด Destroyer ตอนแรงๆเงี้ยอยากได้เรือญี่ปุ่นมาเพิ่มในคอลเลกชันก็ยูดาจิก็ตอบโจทย์นะครับ โอเคไป ลำสุดท้ายมายะ Heavy Cruiser ของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในทาคาโอคาร์นะครับทาคาโอคาร์นี่ <laughs> อยู่อยู่ในด่านค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน มีโชไคอีกสิบสองสี่ มายะก็จะเหมือนพวกพี่ๆเขานะครับ ก็ ปืนหลักร้อยยี่สิบห้า ตอร์ปิโดร้อยเจ็ดสิบนะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ต่อต้านอากาศยานร้อยยี่สิบ พวกคาร์ดพวก Heavy Cruiser ของคาร์ททาคาโอเนี่ยตอร์ปิโดเขาจะแรงมากนะครับ ทุกลำทุกลำเลยตอร์ปิโดจะแรง ไปดู skill เพิ่มค่าเพิ่มค่า reload ให้กับเรือลำนี้ สามสิบห้า เปอร์ เพิ่มไปเลย เข้า map ไปปุ้ม เพิ่มตุ้มไปเลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ส่วนที่สอง ทุกครั้งที่ปล่อยตอร์ปิโดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยตอร์ปิโดไปอีกชุดหนึ่ง simple มากๆครับ เก่ง น่ารักด้วยนะครับ มายะนี่คือ เรือที่ผม represent มากๆนะครับสำหรับคนที่ อยากได้ ซี เอ ที่ ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ทั้ง damage firepower ทั้ง damage ตอร์ปิโดเนี่ยน้องค่อนข้างโอเคนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็น ซี เอ แต่ว่า reload เยอะนะครับ ร้อยเวลหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ reload ร้อยหกห้าใช่ไหมไม่รวมเกียร์ เพิ่มไปอีก สามสิบห้า เปอร์ตรงเนี้ย มันเพิ่มมาอีก มันกลายเป็น reload สองร้อยเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ย มันกลายเป็นสองร้อยเลยนะ ถ้ามันรวมเกียร์รวมอะไรเข้าไปอ่ะ เท่ากับว่าน้องจะเป็น ซี เอ ที่ยิงเร็วระดับหนึ่งแล้วก็ปล่อยต่อเร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับ น้องเก่งนะครับมายะ เก่งสำหรับคนที่อยากได้ ซี เอ ที่พึ่งพาได้ในหลาย ๆ ด้านก็มายะก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้หนาอะไรเวอร์นะครับ ไม่ได้เลือดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะจริงๆน้องค่อนข้างเลือดน้อยเลยนะ ถ้าเทียบกับ ซี เอ ทั่วไปนะอ่ะโอเคสำหรับเรือ SSR ที่หาง่าย part สองนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ผมยังไม่พูดถึงพวกเรือที่ drop ในด่านหลังๆนะครับ มันไกลเกินนะครับที่ผู้เล่นใหม่จะไป เพราะเพราะถ้าคุณไปได้คุณก็คงเก่งเกินผู้เล่นใหม่ไปแล้วนะครับ <laughs> น่าจะเป็นผู้เล่นเก่ามาเล่นใหม่อะไรแบบนี้ไปแล้วนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมจะแนะนำถึงแค่ประมาณนี้นะครับแปดขีดสี่นะครับ หามายะครับง่ายๆเลยแปดขีดสี่เป็นด่านที่คุณวนได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันลงสี่รอบแล้วครับบอสมันก็ออกแล้ว มันวนค่อนข้างสนุกครับแป๊บเดียวมันก็ได้ อ่ะโอเคก่อนที่คลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามานั่งดูนะ หมดแล้วสำหรับเรือทองที่หาง่ายเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามกันในช่องเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย